สร้าง AI รูปตัวเองพูดตามสคริปต์ด้วย Canva ง่ายภายใน 2 นาทีใครยังไม่รู้ตามมาเลย
อันดับแรกมาที่ canva.com ตรงนี้คือหน้า Home ของ Canva นะคะ ให้เราสังเกตแถบเครื่องมืออยู่ทางด้านซ้าย และสังเกตลูกศรตัวเมาส์ที่ชี้นะคะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ และไปตรงคำว่าแอป จะเจอหน้าต่างนี้ ให้เราไปเลือกคำว่า DID AI Presenters หรือว่าจะ search ในแอปก็ได้นะคะ พอได้แล้วก็แตะเข้ามา แถบสีม่วงจะบอกว่า using existing design ตรงนี้เนี่ยครูคีโอแนะนำว่าให้เลือกเป็น using new design เพราะว่าเราจะได้กำหนดขนาดของภาพเราได้ แตะเข้าไปเลยทำการเลือกไซส์ที่เราต้องการนะคะครูคีโอจะเลือกไซส์ 1080 คูณ 1080 ซึ่งเป็นไซส์ของ Instagram Post แตะเลือกไซส์เสร็จแล้ว ถัดมาจะมาเจอหน้าต่างนี้ ให้เราสังเกตมุมด้านซ้ายของเราไว้นะคะ ตรงนี้ให้เราเลือก Connect ทำการล็อกอินด้วย 2 แอปนี้นะคะ โดยปกติแล้วเราใช้ Gmail นะ เลือก Gmail Account โดยการแตะเข้าไป และทำการเลือก Account ที่มีการเชื่อมต่อกับ Canva ใส่ Password ลงไป และไปแตะคำว่าถัดไป โอเค โปรแกรมวิ่งเข้ามาที่หน้าต่างนี้แล้วนะคะ ให้สังเกตดูดีๆนะคะ เขาจะให้เลือกผู้นำเสนอ ให้เราไปแตะคำว่า Upload ถัดมาก็เลือกรูปภาพที่เราชอบ แล้วก็กดถัดไป หลังจากนั้นภาพก็วิ่งเข้ามาอยู่ในนี้แล้วนะคะ ให้เราไปแตะที่รูปภาพของเรา ให้แถบสีม่วงๆครอบคลุมรูปภาพของเรา นั่นแปลว่าเราเลือกแล้วนะคะ ผู้นำเสนอจะเป็นคนนี้ ถัดมากล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะ ให้เราไปพิมพ์ข้อความที่เราต้องการที่จะให้ผู้นำเสนอพูดครูคีโอเตรียมไว้แล้วนะ เป็นข้อความนี้ ถัดมาไปเลือกภาษา เรากดคำว่า Thailand ถัดมาทำการเลือกเสียง ในระบบจะมีเสียงไว้ให้เลือก 3 เสียงนะคะครูคีโอเลือกเสียงแรกละกัน แตะเข้าไปเลยค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้ว เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะเห็นว่าเขามีเครดิตให้เราสร้าง AI สามารถทำได้ 20 เครดิตนะคะครูคีโอทำการใช้ไปแล้ว ตอนนี้เหลือ 18 โอเค ในเมื่อเลือกทุกอย่างแล้วให้กด Preview Speech
สร้าง AI รูปตัวเองพูดตามสคริปต์ด้วย Canva ง่ายภายใน 2 นาทีใครยังไม่รู้ตามมาเลย
ทุกอย่างโอเคเรียบร้อยหมดแล้ว แตะที่ Generate Presenter คือการสร้างผู้นำเสนอ กำลังประมวลผลการสร้างนะคะ รอสักครู่ โอเค เข้ามาเรียบร้อยแล้ว ขยายคลิปให้ใหญ่ขึ้นโดยการเอาเมาส์ไปแตะที่ขอบ แล้วก็ดึงลากออกมาได้เลย ทำการเช็คคลิปอีกครั้งโดยการกด play นะคะ
สร้าง AI รูปตัวเองพูดตามสคริปต์ด้วย Canva ง่ายภายใน 2 นาทีใครยังไม่รู้ตามมาเลย
โอเค เรียบร้อยแล้ว เกือบถึงกระบวนการสุดท้ายจะเอาคลิปนี้ออกมาใช้งานไปแตะคำว่าแชร์มุมบนขวา แล้วก็ไปเลือกคำว่าดาวน์โหลด ชนิดของไฟล์นะคะ เราเลือกเป็น MP4 วิดีโอ ถัดมาแตะคำว่าดาวน์โหลด โอเค กำลังวิ่งไปนะคะ อ่ะ โอเค เรียบร้อย ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีการ cross check นิดนึงนะคะ ดับเบิลคลิกไฟล์ขึ้นมา กด play ดูนะคะ เพื่อมีการเช็คภาพและเสียง
สร้าง AI รูปตัวเองพูดตามสคริปต์ด้วย Canva ง่ายภายใน 2 นาทีใครยังไม่รู้ตามมาเลย
เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครูคีโอด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย